10 เรื่องจริงที่คุณไม่รู้ของกระชายขาว กระชายเป็นพืชล้มลุกที่มักนิยมนำเหง้ามาประกอบอาหารในหลายๆเมนู คนไทยคุ้นเคยกับกระชายมานาน แต่ในยุคนี้กระชายเป็นที่พูดถึงมากขึ้น โดยเฉพาะข่าวที่บอกว่ากระชายสามารถต้านโควิดได้ ถึงกับทำให้บางช่วงราคาของกระชายแพงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โดยเหตุนี้ ThaifranchiseCenter ได้รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกระชายมาฝาก หลายเรื่องเป็นข้อมูลที่เราเชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยรู้แน่นอน 1. กระชายมี 3 ชนิด กระชายเป็นพืชวงเดียวกับขิง มีถิ่นกำเนิดในจีนตอนใต้ และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เติบโตได้ดีในป่าฝนเขตร้อน มี 3 ชนิดคือ กระชายขาว หรือกระชายเหลือง กระชายแดง และกระชายดำ ที่ครัวไทยใช้ประกอบอาหารคือ กระชายขาว มีฉายาว่าราชาแห่งสมุนไพร บางบอกว่าเป็นโสมไทย และเป็นส่วนผสมสำคัญในอาหารไทยหลายอย่าง 2. สรรพคุณของกระชายขาวตั้งแต่รากถึงใบ กระชายเป็นพืชสมุนไพรอยู่ในครัวไทยมานาน โดยใบกระชายใช้บำรุงธาตุ แก้โรคในปาก คอ ถอนพิษ แก้โลหิตเป็นพิษ สำหรับเหง้าและรากกระชายมีคุณสมบัติแก้บิด ขับปัสสาวะ ใช้เป็นยารักษาภายนอก ทารักษาขี้กลาก ส่วนเหง้าใต้ดินของกระชาย สามารถแก้ปวดท้อง แก้มวนท้อง บำรุงกำลัง รักษาริดสีดวงได้ 3. สารสำคัญในกระชายขาว โดยสารสำคัญทั้งสองตัวที่อยู่ในกระชายขาวได้แก่ แพนดูลาทิน A และพิโนสโตบิน สารทั้งสองตัวนี้ในกระชายขาวสามารถทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส ต้นเหตุของ COVID-19 ได้ ซึ่งสารทั้งสองตัวนี้สามารถลดจำนวนเซลล์ที่ติดเชื้อจาก 100% ให้ลดลงเหลือ 0% นอกจากนี้ยังสามารถยับยั้งเซลล์ในการผลิตไวรัสได้ถึง 100% อีกด้วย 4. กินกระชายขาวสดๆ หรือคั้นน้ำดื่มใช้รักษา COVID-19 ไม่ได้ ความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่คิดว่าการรับประทานกระชายขาวสดๆ หรือการนำเอากระชายขาวมาคั้นน้ำดื่มช่วยรักษา COVID-19 ได้ แต่ในความเป็นจริงการใช้กระชายขาวเพื่อรักษา COVID-19 ต้องใช้สารสกัดของกระชายขาวเท่านั้น ได้แก่แพนดูราทิน A และพิโนสโตบินและต้องมีปริมาณที่มากพอ คือถ้าจะให้มีปริมาณสารดังกล่าวมากพอ ผู้ป่วยจะต้องกินกระชายขาวครั้งละครึ่งกิโลกรัม ซึ่งเป็นไปไม่ได้ และหากบริโภคกระชายขาวมากขนาดนั้น ก็จะเกิดผลข้างเคียงจากสารอื่นๆ ที่อยู่ในกระชายขาวอีกด้วย 5. กินกระชายเกินวันละ 2 ขีด ใช้รักษา COVID-19 ไม่ได้ กระแสข่าวลือที่เชื่อกันผิดๆ โดยบอกต่อกันว่าให้กินกระชายเกินวันละ 2 ขีด เพื่อต้าน COVID-19 ซึ่งในทางการแพทย์แผนไทย แนะนำว่าไม่ควรกินกระชายเกินวันละ 2 ขีดครึ่ง เพราะมีคนไข้หลายรายที่กินเกินปริมาณจนมีอาการระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซึ่งเหตุผลก็ด้วยกระชายมีน้ำมันหอมระเหยที่ทำให้คลื่นไส้มากในคนที่แพ้ 6. กระชายฟีเวอร์ ราคาพุ่งกิโลกรัมละ 160 บาท กระแสการนำกระชายขาวมาต้มกินเพื่อต้านทาน COVID-19 กลายเป็นกระแสกระชายฟีเวอร์ ดันราคาพุ่งขึ้นหลายเท่าตัว สำรวจราคาขายกระชายต่อกิโลกรัม พบว่าตลอด 15 วันที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน ถึง 13 กรกฎาคม ราคาขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากราคาขายเดิมอยู่ที่ 41 บาทต่อกิโลกรัม ค่อยๆ ปรับมาอยู่ที่ 80 บาทต่อกิโลกรัม และตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมเป็นต้นมา ราคาทะยานขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จาก 105 บาทต่อกิโลกรัม ไปจนถึง 160 บาทต่อกิโลกรัม และคาดว่าเร็วๆนี้ ราคาของกระชายจะพุ่งไปถึงกิโลกรัมละ 200 บาท แถมตลาดบางแห่งราคาแพงขนาดนี้ก็ยังขาดตลาดไม่มีขายอีกด้วย 7. เร่งพัฒนาเพื่อเป็นยาสมุนไพรรักษา COVID-19 มหาวิทยาลัยมหิดล เร่งพัฒนาสารสกัดกระชายขาว เพื่อใช้เป็นยาสำหรับโรคโควิด คาดว่าใช้เวลา 1 ปี วิจัยและพัฒนาให้สำเร็จ โดยโครงการวิจัยต้านเชื้อไวรัสโคโรนาจากสมุนไพรไทย เป็นความร่วมมือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี และศูนย์ความเป็นเลิศทางชีววิทยา องค์การมหาชน หรือ TCELS มีเป้าหมายเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่ใช้รักษา COVID-19 ได้ 8. สูตรน้ำกระชายผสมน้ำมะนาว เครื่องดื่มอย่างน้ำกระชายปั่น กลายเป็นเมนูสุขภาพที่เชื่อว่าดื่มแล้ว ช่วยเพิ่มความสดชื่น ลดปัญหาผมหงอกผมร่วง โดยมีสูตรน้ำกระชายผสมน้ำผึ้งบวกน้ำมะนาว เพื่อช่วยให้รสชาติดีขึ้น บางสูตรผสมกระชายดำและกระชายแดงลงไปด้วย วิธีทำคือ ล้างให้สะอาด ตัดหัวท้ายออก ขูดเปลือกออกบ้าง แล้วหั่นเป็นท่อนๆ ลงปั่นกับน้ำต้มสุก ปั่นและกรองให้เหลือแต่น้ำด้วยผ้าขาวบาง และปรุงรสหวานเปรี้ยวตามใจชอบแต่สิ่งที่ควรระวังคือไม่ควรทำน้ำกระชายผสมน้ำมะนาวแช่ตู้เย็นไว้ดื่ม ควรทำแล้วดื่มให้หมดทันที เพื่อป้องกันอาการท้องเสียที่อาจเกิดขึ้นได้ 9. ข้อควรระวังในการบริโภคกระชาย แม้ว่ากระชายจะเป็นพืชสมุนไพรและนำมาใช้ประกอบอาหารได้ แต่ไม่ควรบริโภคกระชายมากเกินไป ให้บริโภคแต่พอดีเพื่อบำรุงสุขภาพ เนื่องจากกระชายมีฤทธิ์ร้อน กินมากไปอาจร้อนใน และฤทธิ์ในกระชายมีผลต่อการทำงานของตับ ผู้มีปัญหาเรื่องตับควรบริโภคแต่น้อย 10. ระวังถูกหลอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากกระชาย ด้วยความที่มีกระแสแรงสำหรับกระชายในการต้าน COVID-19 ก่อให้เกิดปัญหาตามมาโดยเฉพาะในตลาดออนไลน์ที่มีการวางจำหน่ายสินค้าที่อ้างว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากกระชาย ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยา เกี่ยวกับสรรพคุณของสารสกัดกระชายขาวในการต้านโควิด ซึ่งทางสถาบันขอชี้แจงว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยมหิดล หรือ TCELS และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน การนำภาพต่างๆของนักวิจัย มหาวิทยาลัยมหิดล และ TCELS ไปเพื่อประกอบการโฆษณาผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนั้น เป็นการดำเนินการโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เมื่อมีกระแสข่าวใดๆ ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ ซึ่งถ้าได้รับสมุนไพรที่ไม่มีคุณภาพ หรือไม่มีประสิทธิภาพมากพอ แทนที่จะช่วยรักษาหรือบรรเทาอาการของโรคได้ อาจทำให้อาการหนักขึ้น หรือทำให้ป่วยมากขึ้น ซึ่งคงไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุแบบนั้นกับตัวเองแน่นอน
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ